สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยี่สิบ Thailand with ช่องของคนรักรถที่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวของยนตรกรรมรุ่นใหม่ๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศ รถเด่นรถดังรถมาแรงเรารวมมาไว้ให้ที่นี่แบบครบเครื่อง และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยที่กลับมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีทั้งรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปฟีเจอร์ที่ล้ำสมัย และขุมพลังที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิม Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งคันบนแพลตฟอร์มใหม่ ที่พัฒนาโดย Mitsubishi Motors โดยยังคงเอกลักษณ์ของกระบะสายพันธุ์แกร่งไว้แต่ปรับให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นโดดเด่น ด้วยกระจังหน้า Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ ที่ดูบึกบึนโคมไฟหน้าทรงเรียว พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบเลดเส้นคมที่ขยายออกไปทางด้านข้างบ่งบอกถึงดีไซน์ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมเสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอยที่ดูแข็งแรงบ่งบอกถึงสมรรถนะการลุยที่เหนือระดับขนาดของตัวรถมีการปรับให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยความยาวของตัวถังอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ และยังเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารให้กว้างขวางขึ้นด้วย ห้องโดยสารของ Triton สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ ทั้งหมด คอนโซลกลางออกแบบ ให้ดูแข็งแรงในสไตล์รถกระบะแต่แฝงความพรีเมียม ด้วยวัสดุแบบ soft touch และการจัดวางอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบหน้าจอแสดงผลกลางเป็นแบบสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี ช่องแอร์แบบแนว ตั้งเพิ่มความสปอร์ตพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันและเบาะที่นั่งที่ออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ นั่งสบายแม้เดินทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังดีเซลใหม่ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบแปรผัน ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ เอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี ตามสภาพเส้นทาง ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และการยึดเกาะที่ดีขึ้นด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนที่มีการปรับตำแหน่งให้เหมาะสมกับการรับน้ำหนักและการทรงตัว โดยเฉพาะในการบรรทุกหนักหรือขับขี่บนทางวิบาก ระบบความปลอดภัยของ Triton รุ่นนี้ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถลบนทางลาด เอส เอ ระบบเตือนการชน ด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ดี บี ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย เอส ซี ที และถุงลมนิรภัยรอบคันสูงสุดถึง เจ็ด ตำแหน่ง นอกจากนั้นยังมีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์จอดรอบคัน ทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบ หรือการขับขี่ ในทางวิบากมีความแม่นยำ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Triton ใหม่นี้คือระบบ Multi Around Monitor ที่สามารถแสดงภาพรอบคันแบบ สาม ดี เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในส่วนของฟีเจอร์ภายในห้องโดยสารรุ่นท็อปยังมาพร้อมเบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบแยก